สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันสำหรับใครที่หารถสางใบอ้อย รถเข้าร่องอ้อยอยู่ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับ รถ เก้าสิบห้า ชั่วโมง สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูสภาพรอบๆคันนะครับ ก่อนที่จะทดสอบระบบรีวิวการทำงานว่ารถเดิมทุกจุดขนาดไหนนะครับ คันนี้นะครับนานๆที่จะเห็นทีนะครับ มาพร้อมกับเครื่องสางใบอ้อยนะครับ ของตาช้าง เอส แอล อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ ถ้าใครจะเอาแค่ตัวรถนะครับ พร้อมคนโครงกันอ้อยก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเอารวมรวมตัวสางใบอ้อยเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ สามร้อย กม รถสภาพเหมือนรถใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ซื้อใหม่เกือบ ห้าแสน นะครับ ถ้ารวมอะไรด้วยก็เกือบ ห้าแสน เนาะ ตัวนี้นะครับ เก้าสิบห้า ชั่วโมงการทำงานรถใหม่มากๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดได้ไปถือว่าสภาพคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้ารุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปครับพี่นาที วันนี้รีวิวแบบแบบรถบ้านนะ วันนี้รีวิวแบบรถบ้านให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ นี่มาขับบนบ้านเลยวันนี้ อ่า นี่ครับ เกียร์สามก็ได้ลูก อ่ะ อันนี้ใช้เกียร์โลนะครับ หรือว่าใครอยากได้เครื่องสางใบอ้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะตกเครื่องละ สามหมื่น บาทนะครับ อ่า นี่ครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ รถสภาพสวยๆเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะ สนใจรีบมาซื้อมาจับจองได้เลยนะครับ รถสวยๆ สภาพพร้อมใช้ เถ้าแก่อ้อยท่านใดที่หาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้รีบสั่งจองมาก่อนเลยนะครับ ขอบคุณครับ